ฮวงจุ้ยบ้านที่อยู่แล้วรวย บ้านจำเป็นต้องอยู่ในตำแหน่งทิศมงคล ถึงถูกหลักฮวงจุ้ยบ้าน แน่นอนว่าตามหลักฮวงจุ้ยบ้าน ทิศที่เป็นมงคลหนีไม่พ้นทิศเหนือ เสิร์ฟเนื่องจากแทบทั้งวันพระอาทิตย์ไม่ส่งมาโดนตัวบ้าน ทำให้โดยหลักการแล้วจะไม่ร้อน แล้วตามศาสตร์ฮวงจุ้ยบ้าน ถือว่าเป็นทิศท่าน้ำ ทำให้ตัวบ้านพบเจอแต่ความสงบร่มเย็น นะครับ แต่ถ้าหากบ้านไหนอย่าสัมผัสความมั่งคั่งร่ำรวย เชื่อกันว่าหากบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะฮะ อันหมายถึงท่าทองนะครับ แม้จะมีพระอาทิตย์ส่องแสงมาอย่างลำลายในตอนเย็น แต่นั่นถือว่าเป็นการรับพลังงานที่ดีเข้าบ้าน นะครับ ในความเป็นจริงแล้วด้วยสภาพแวดล้อมในการปลูกสร้าง อาจจะทำให้ไม่สามารถหันหน้าบ้าน ไปตามตำแหน่งทิศมงคล ที่ถูกหลักฮวงจุ้ย นะครับ ทั้งนี้สามารถแก้ไขด้วยการปลูกต้นไม้ เพื่อลดอุณหภูมิในช่วงหน้าร้อน แต่ต้องคำนึงถึงทิศทางลมด้วยนะครับ ไม่ควรปลูกต้นไม้บังทิศทางของลมจนเกินไป เพราะจะเป็นการปิดรับพลังงานที่ดี ให้เข้ามาสู่ภายในบ้านได้นะครับ แล้วบ้านของคุณล่ะครับ เป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ อย่าลืมพิมพ์บอกกันด้วยนะครับ